เมืองไทยนะคะ หน้าแหล่หน้าดำล่ะพี่น้องจ๋า หน้าเหลี่ยมม่งๆ อยู่ในร้านกาแฟนะคะ แว่นตาคู่ใจ <laughs> ไม่ใส่ไม่ได้ สวัสดีนะคะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ Yaiต้อยก็ยังประจำการอยู่ที่ร้านกาแฟสดบ้านนอกนะคะ เงียบมากยามบ่ายพี่น้องจ้า เงียบกัน <laughs> ฮ้อนกะฮ้อนพี่น้องเอ้ย อันอยู่ประเทศตุนิเซียกะฮ้อน กะว่าฮ้อนอยู่ แต่ว่าพอมาฮ้อนบ้านเฮากะฮ้อน ร้อนอบอ้าวเหมือนกัน ฮ้อนแบบ ร้อนอบอ้าวแบบมีเหงื่อ แต่ถ้าอยู่ตุนิเซียอบอ้าวแบบไม่มีเหงื่อพี่น้อง องศาร้อนก็จะต่างกัน แต่ว่าบ้านเราก็ยังมีลมวีวีอยู่ <laughs> ไม่ร้อนมากนะคะ สวัสดี 1 ล้านดวงตานะคะ ยามบ่ายแล้วมันเงียบเงียบพี่น้อง Yaiต้อยนั่งมาจนแบบบ่ไหวแล้ว ข้อยสิปิดร้านหนีแล้วพี่น้อง บ่าย 2 โมง ปกติปิดบ่าย 3 โมง พรุ่งนี้หยุดนะคะ กะว่าจะปิดอีกจักหน่อยนึงเนี่ย ไลฟ์สดตอนนี้ใครเห็นก็เข้ามาอยากซื้อก็มาเด้อ อด <laughs> โอ้ย บ่ไหวละเด้ลูกเพ่ ไม่ไหวแล้วนะลูกเพ่ เออ จะนั่งเงียบแบบนี้ทุกวัน เงียบแฮง เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศ หมาหุมกันอยู่ทางพุ้น <laughs> ก็มี <laughs> บรรยากาศยามบ่ายนะคะ พี่น้อง ยามบ่ายร้านกาแฟบ้านนอกนะคะ ขายถืกปานนี้ก็ยังหาคนซื้อยากอยู่พี่น้องเอ้ย จะอดสาถึงวันไหนล่ะคะลูกเพ่ <laughs> อ้าย ดมยาดมละ ตอนนี้บ่าย 2 พอดี อีกจักคราวหนึ่งก็สิปิดแล้วล่ะ ล้างเครื่องกาแฟแล้วนะคะ เป็นหยังคือมาโพโพโลอยู่ยูทูบปะติ เพราะว่าอยู่เฟซบุ๊กน่ะ ไลฟ์สดไปเราก็มีรายได้ ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ทำไมนะคะ อยู่ยูทูบยังมีรายได้เนาะ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดเพิ่นเมตตาเอ็นดู เพิ่นก็จะไม่กดข้ามโฆษณาอะไร พอได้นิดได้หน่อยนะพี่น้องเนาะ เออ ก็ประมาณนี้ล่ะ มื้อนี้ไปกินกาแฟชะมดนาง 1 ชั่วโมง มีลูกค้าเฉพาะฉันกับสามี เออ เนาะ ก็ว่าไปพี่น้อง บรรยากาศยามบ่ายเงียบเหงา เงียบสงบ ได้ยินแต่เสียงนก เสียงกา เสียงไก่ เสียงหมานะคะ หมาไล่กัดกัน เบิ่งบรรยากาศข้างนอก มีภาพไอ้นั่นด้วยนะคะ หมาติดสัตว์ <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้อง ข้อยก็นั่งเงียบเหงา บ่มีหยัง ข้อยก็เหลียวไปทั่วทีปทั่วแดนละ เอ้ย เหลียวไปราคาบ่วงกันเนี่ย เอาโส มีความสุขไม่เกรงใจคนเลยนะ <laughs> อิ๊วรสชาติโน่มะนาวสูสีนะเธอพะนะเพิ่นว่า ใช่ไหมที่นี่แบบว่ามองจากของอยู่เด้อค่ะ ว่าเฮ็ดโนมะนาวแซ่บนะคะ แต่ก็นั่นแหละวันนี้น้ำผึ้งหมดนะคะ วันนี้น้ำผึ้งหมด น้ำผึ้งเราก็ใช้น้ำผึ้งอย่างดีนะคะ เออ ขวดละ200พุ่นน่ะเออน้ำผึ้งดอยคำนะคะ โอ้ยรถเจ้าก็จักสิฟ้าวไปสิใดดอก ถนนเงียบๆผู้คนก็เงียบ บรรยากาศก็เงียบ มีแต่แสงแดดกับสายลมวิบหวีวิบหวีนะคะ เออ จมไป โนมะนาว พูดเรื่องโนมะนาวต่อนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ กาแฟบ้านนอกร้าน Yai ต้อย35 บาทพี่น้อง ของอเมซอนเท่าไหร่70ใช่ไหม70หรือ65นะคะ ก็ถือก็เคืองหนึ่งนะคะ ด้วย location ของเรามันเป็น local country นะคะประมาณว่าอะไรนะ นอกเขตเทศบาลนะคะ <laughs> อิ๊วว่าไปเนาะพี่น้องเออเว้าพ่อหมดเวลาพี่น้อง พูดพอหมดเวลาเดี๋ยว Yai ต้อยชาร์จแบตนะมันขาไอสายชาร์จมันค้ำโทรศัพท์ หาหมู่เว้าพอหมดเวลาเป็นสั้นละพี่น้องเอ้ยนั่งเฝ้าต้องมองต้องมองต้องมองอยู่เนี่ยจังใดเนี่ยฮะมันยังไงล่ะพี่จ้ามันยังไงล่ะลูกพี่ <laughs> โอ้ย
ตัวมาแล้วครับ
พูดล่ะ
5 ฟอง 20 บาท
ไข่ขาวไข่ข้าว5 ฟอง 20 บาทซื้อกินซะบ่แต่ว่าสมัยเป็นเด็กน้อยนี่ไข่เขานี่มักกินอยู่แต่ว่าซุมื้อเฮาก็บ่รู้นะคะว่าไข่ข้าวมันมาจากไหนมั่ง เห็นเขาโฆษณาไอ้อะไรนะเวียดไข่เวียดอะไข่ข้าวเวียดน่ะ เห็น YouTube คนดังเขากินกันดังปังปุริเย่ป้าบป้าบอยู่เนี่ย
5 ฟอง 20 บาท
5 ฟอง 20ลองบ่พี่น้อง เอาไหม
20 บาท
รสชาติโนนาวสูสีนะเธอพะนะเพิ่นว่าโอ้ยขอบคุณนะคะ คุณเพรโนนาว โนส้มนะคะอะไรนะถ้าซื้อเต็มๆกับ black coffee ใส่น้ำส้ม black coffee ใส่น้ำมะนาว หรือไม่ถ้าเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยก็จะเป็นอเมริกาโน่อเมริกาโน่ with orange นะคะ orange juice ประมาณนี้ไข่ขาวไข่ขาว <laughs> มันมียายอ่ะยายเล่าห้องน้ำมันไข่เข่าพี่น้อง เอ้ย เงียบ นั่งดูหน้าตัวเองหาเพื่อนคุย พี่น้องมาอยู่เมืองไทย2 เดือนวันที่ 10 วันที่ 10นี้จะครบ3 เดือนนะคะ ผิวยายต้อยกลายเป็นสีน้ำผึ้งนะคะ อยู่ในกล้องก็ดูดีอยู่หรอกแต่ว่าของจริงก็อย่าไปนะคะ ก็เอาละเนาะ50กว่าปีละ57ปลาย58แล้วนะคะ <sighs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ3 ล้านดวงตา หาเพื่อนคุยซ้ำได้ปิดร้านพี่น้องบ่าย 2:30บ่าย 2แล้ว ปกติยายต้อยจะปิดบ่าย 3 โมงนะคะ แต่ว่ามันเงียบมากบางทีก็หลอยปิดก่อนนะคะ นั่งเปิดมันก็ไม่เสียหายอะไรหรอกแต่มันร้อนค่ะ อากาศอบอ้าวเมื่อวานนี่ เมื่อวานสิเว้าสู่ฟังพี่น้องฝน ฝนฝนข่อยดีใจดีใจนึกว่าฝนจะตกในเขต นอกเขตชนบทตรงนี้ นอกเขตเทศบาลตรงนี้ลมพัดบึมบึมบ้านหนองเสียมตำบลหนองไผ่นะคะ ดีใจว่าฝนตกแท้ลมสะลมไส้พอจะข้าวหนึ่งพูนน่ะฝนตกไกลลงไปฝนไกลถนนใหญ่ลงไปอำเภออาจสมาธิสรุปบ้านหนองเสียมบ้านหนองเต่าฝนไม่ตก ฝนตกอ้อมทีบอ้อมแดนอ้อมบ้านอันนี้อยู่บ้านอันนี้ฝนบ่ตกคือว่าข่อยเป็นแม่แล้งพี่น้องเพราะว่าตอนข่อยอยู่ tunisia ฝนก็บ่ตก <laughs> อิ้วแต่อยากหัวก็ว่าไปเนาะพี่น้องจ๋าธรรมชาติธรรมชาติ เออ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป วันที่ยังมีลมหายใจเนาะพี่น้องเนาะยังมีลมหายใจก็สู้ต่อไป เหนื่อยก็พัก หนักก็หนีมันไปเลย <laughs> อิ้วเอาข่อยว่าผู้เดียวมวนผู้เดียว เอาใครข่าวใครข่าวสรุป Yai ต้อยสิลองซื้อไข่เข่ามาซิมนะคะ เดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปมื้อแลงนะคะ เป็นจังไดก็ไข่เข่าต้มสุกแล้วบ่
สุกแล้วครับ
อีหลีนี่
นึ่งเรียบร้อยครับ
นึ่งเรียบร้อย สุกพร้อมกิน
ครับพร้อมกินปอกเปลือกแล้วครับ
โอ้ยเดี๋ยวใส่เบิ้งพอใหญ่แล้วขายไข่เข่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพาออกไปเน็ตจะถึงไหมย่านเน็ตมืดพี่น้องเดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวพี่น้องจ๋า Yai ต้อยจะพาไปซื้อไข่เข่าบุญหลายไม่ต้อง เธอไม่ต้องมาเสนอหน้า
เอาไข่ข้าว20
เอาหรือบอกเงินออกมาเดี๋ยวข้าวเดียว เอาเจ้าบ่แก่ให้พร้อมบ่พี่น้องเบิ้งนี่
เอา
ฮัลโหลพ่อใหญ่แล้วขายหาหน่วย20บ่
จะต้องปอกให้พร้อมเลย
เอา เจ้าคืออันนี้ต้มแล้วบ่
นึ่งเรียบร้อยครับนึ่งแล้วเสียบใส่
หนึ่งเมิดสุยาง
หนึ่งบ่
แผง
อันนี้ไข่เขานี่
บ่มีน้ำจิ้มมาให้น้ำบ่
นี่นี่
ผมบดำครับ
นี่ไข่เขา
ขายมา10 กว่าปี
จี
ไข่
มันมีโตอยู่บ่นี่เบิ่ง
ไข่โตดิ นี่เป็นโตดินี่
นี่ของยายอันเพิ่นซื้อแล้วนี่เป็นโต
แมน
อันนี้เป็นโตหรือว่าเป็นโต
อันนี้ว่าเป็นโต
อันนี้ไข่ข้าว
บ่เอาเป็นโตเด้อ
อันนี้ไข่ข้าว
เออ อันนี้ไข่ข้าวนี่
คันเป็นโตข่อยบ่กล้ากิน
ลงว่าเขาแยกมาครับ
อันนี้ไม่เป็นโตแค่เป็นไข่ข้าวแข็งๆใช่ไหม
ครับครับ
เออ
กินก็ตำบักฮวงนะยายแปรเนาะ
แมนอยู่นี่
นั่น
อันนี้เป็นโตบ่
อันนี้เป็นโตโตน้อยๆดอกนี่
เออเป็นโต
ผมเป็นฝ่ายนึ่งมาขายครับผมสั่งมาจากชลบุรีครับ
เหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวเอาเงินให้ลดไข่เข่าพี่น้องไข่ข้าวไข่ตัว
นั่นตัวอ่อนนะแซ่บ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ตัวเป็นไข่ข้าวเฉยๆนะคะ Yai Toy ลองซื้อห้าลูก เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดคลิปกินว่าเพื่อนบ่มีน้ำจิ้มให้ทำยังไงอะพี่น้อง
โอ้โหพื้นเลยเนาะ
เพิ่นบ่มีน้ำจิ้มให้ กินก็ตำบักฮุงเนาะ20 บาทอะ20 บาท อ่ะ อันนี้ไปเอาตังค์ให้เพิ่นให้แน่20 บาทขอบคุณค่ะ อ๋อเขาเจ้ามีแบ่งเขาเจ้ามีแบ่งให้นะคะแบ่งแบบว่าเป็นตัวไม่เป็นตัว
ประจำครับ
ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง
แต่วัน บางวันก็หมดผมก็จะเข้ามาวันอื่น
อ๋อขายเมิดมือละจักร้อยค่ะ ซื้อไข่เข่า กี่สิบปีแล้วเนี่ย Yai Toy ไม่ได้กินไข่ข้าวพี่น้องถ้าว่าตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยได้กินดูโพดเวลาว่าแม่นว่ากินบ่เป็นแต่ว่าพอเราห่างหายไม่ได้กินนานๆมันก็จะ คิดติ้งนิ่งติ้งนิ่งอยู่จักหน่อยนึงนะ ไข่ขาวพะนะเดี๋ยว ข้อยสิกล้ากินบ่พี่น้อง มันคือมีกิน ข้อยจะไปล้างก้อนอีกว่าพี่น้อง <laughs> ตายแล้วบัดนี้กล้ากินกล้ากินบ่เนาะพี่น้อง ว่าแม่นนั่นกระแดะเด้พี่น้องคือตอนเป็นเด็กน้อยอ่ะ ก็เคยกินอยู่ไข่ห่างห้างอีแม่เนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเอามาขายเนาะแต่ว่ามัน เราดมมันคือมีกลิ่นหน่อยนึงอ่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นกลิ่นเปลือกไข่มันซื่อ เอออันนี้ไม่เหม็น แล้วทำไมลูก อันนี้ก็ไม่เหม็นก็เป็นกลิ่นคาวไข่นั่นแหละ มันก็ไม่เหม็น หาหน่อย นี่ไม่เหม็นแต่ว่ากลิ่นนี้อ่ะ <coughs> ค่อยสิกล้ากินวะเดี๋ยวค่อยล้าง ลูกนี้มันกลิ่นแรงพี่น้องใส่เดี๋ยว Yai Toy ก็ไปเคาะดูมันจะกินได้ไหม เป็นสิบสิบปีแล้วไม่เคยกินไข่ข้าวไข่ขาวเนาะพี่น้องไปอยู่เมืองแขก10 ปี เมืองแขกก็ไม่เคยเจอนะเขาก็คงไม่กินนั่นแหละเพราะว่าเราไม่เคยเจอไข่แบบนี้เนาะที่นู่น แต่ว่าเวลาเราเห็นเขากินอ่ะไข่เวียดไข่เป็ดเวียดไข่ข้าวอะไรเงี้ยเห็นเขากินมันน่าอร่อยเนาะ แต่ว่าพอมาอยู่ไทยได้2-3 เดือนนี่ Yai Toy ก็ไม่เคยคิดจะซื้อกินหรอกเห็นไปตลาดก็เห็นอยู่แต่เราก็ไม่นึกจะซื้อกินอะไรอย่างงี้เนาะ กี่นาทีแล้วเนี่ยบ่าย 2เท่าไหร่โอ้ยเพิ่งจะบ่าย 2:16เอง นั่งดมยาแต่ว่าสิไปตำบักฮุ่งกินกับดอกว่ากินแต่มันซื่อๆนี่ยานแบบว่ากินมันแห้งเนาะพี่น้องเนาะดูว่าจะกินได้ไหม ตำบักฮุ่งเผ็ดๆเนาะพี่น้องเนาะ ยามบ่ายนี่ล่ะปิดร้านแล้วนี่ล่ะ นี่ปานนี้ก็สิได้ปิดอยู่ณบัดนาวล่ะพี่น้องจ้ามื้ออื่นหยุดพรุ่งนี้หยุดก็ไปหาหมอนะคะมีนัดกับหมอ กระดูกหัวเข่านะคะ กระดูกเข่ากระดูก everything จิงกระเบลนะคะ เดี๋ยวต้อยไปหาหมอก็ใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะก็ดีดิ บัตรทอง30 บาท ถ้าอยู่เมืองนอกก็จ่ายกันขี้แตกขี้เตนนะพี่น้องไปหาหมอเธอหนึ่งแถมพูดกับหมอไม่ค่อยรู้เรื่องอีก ก็ว่ากันไป มาบ้านเรามันก็ดีกว่า นะมีสิทธิ์บัตรทองนั่นนู่นนี่เซ็ต ก็ประหยัดไปเยอะ ก็ว่าไปพี่น้องเอ้ย เฮ้ย มันฮ้อนมันเอ้า มันฮ้อนเอ้าอีหลีฮ้อนเอ้าบ่คะ ใครยังอยู่น่าจะเป็นคุณพี่สาว ขายหยังเนาะโอ้ไอติม บ่จ้าบ่เอา เพิ่นขายไอติมเฮาขายกาแฟ มีแต่คนขายของคนซื้อบ่มี <laughs> ของเพิ่นเป็นไอติมอาจจะเป็นไอติมโบราณขับรถมอไซค์พ่วงขายนะคะ ทำมาหากินกันไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบาด เอ้ย โอเคพี่น้องจ๋า Yai Toy จะปิดร้านละ ในเมื่อมันเงียบสนิทก็ให้มันฝังหลุมกบไปเลยเนาะ เงียบแบบสนิทขนาดนี้นะ ก็จะล้างเครื่องกาแฟนะคะ เดี๋ยวไปตำส้มตำเผ็ดๆ ขายของพอได้ซื้อแนวกินเล่นบ่พี่น้องจ้า เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ ผู้คนก็ใช้จ่ายกันน้อยลง อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดกันนะพี่น้องเนาะ <sighs> ล้างเครื่องบดนะคะ Yai Toy จะล้างเครื่องบดทุกวัน เดี๋ยวก็จะล้างไปตั้งไลฟ์สดไปอย่างนี้แล้วนะ เครื่องบดเล็กๆ ก็จะเคาะเม็ดกาแฟออก Yai Toy ไม่กล้างัดไอตัวใส่เขาออก เพราะว่างัดออกทีนึงแล้วมันเครื่องมันมีปัญหา ก็เลยไม่กล้างัดนะคะ ก็จะล้างแต่ได้ที่พอล้างได้ เคาะเอาที่มัน เคาะเอากาก เคาะเอาที่กาแฟที่มันบดมันค้างอยู่ในเครื่องออกนะคะ ล้างไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็พอดีกับบ่าย 3 โมงก็ปิดเลย แต่ถ้ามีคนมาซื้อก็ขายค่ะ แต่ว่าไม่มีก็ไม่ซื้อค่ะ ขายค่ะ ปิดไปเลยค่ะ กาแฟกิโลนี้ซื้อมาได้ 3 อาทิตย์แล้วขายยังไม่หมด ส่วนมากก็ขายถูกๆนะคะพี่น้อง กาแฟบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค ร้านปิดค่ะ ไม่ได้ขายก็ปิดค่ะ ไม่ต้องรอค่ะ <laughs> นั่งมาทั้งวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น จบค่ะ จบวันค่ะ มะม่วง ผู้คนก็โผล่มาโผล่ไปขอบคุณนะคะที่รับชมกัน ปิดแล้วค่ะ ปิดแล้วค่ะ ปิดแล้วนะคะ กาแฟบ้านนอก เงียบนักก็ปิดเลยนี่ อากาศร้อนมาก อบอ้าว นั่งอยู่ข้างในนะคะ ก็ไม่ไหว คุณนายตื่นสายอีฉันงามมากนะคะ อันนี้ก็จะเอาเข้าตู้แช่ เพราะว่ามันเป็นน้ำหวานบางที มีมดเข้ามา ฮู้ ร้อนมาก น้ำไปกินในบ้าน อันไหนที่เป็นนมเป็นน้ำเชื่อมนะ Yaiต้อยก็จะเอาเข้าในตู้แช่ไว้นะคะ ตู้น้ำแข็งไว้ ร้อนจนปวดหัวนะพี่น้อง น้ำแข็งไว้กิน วิธีกินน้ำเย็นของ Yaiต้อยนะคะ เอาน้ำแข็งใส่ในน้ำ ถ้าแบบเร่งด่วนเนาะ เพราะว่าในตู้เย็นเขานะมันของกินมันเต็ม มันแช่น้ำเย็นไม่ได้นะคะ ก็ใส่แบบนี้ เทน้ำเปล่าใส่น้ำแข็ง โอ้ ได้น้ำเย็นเฉียบเลย ได้น้ำเย็นเย็น โอ้ยฮ้อนๆพี่น้อง น้ำเย็นแต่ไปกินในเฮียน เพราะว่าน้ำเย็นตู้เย็นไม่มีแช่นะคะ มีแต่ของกิน โอเค วันนี้ขายได้800 ล้านนะคะ รวยมากวันนี้ รวย ขายได้เยอะมาก แบงค์20เดี๋ยวนี้มันยังไงไม่รู้เนาะ ไม่ค่อยชอบเลยมันลื่น พรุ่งนี้ก็ต้องไปซื้อของเข้าร้านนะคะ ขายดีไม่ดีของหมดก็ต้องซื้อนะคะ ซื้อมา standby ไว้ เฮ้ย ชีวิตแม่ค้า ความจริงใครมีงานทำเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ดีกว่านะพี่น้องไม่ต้องมานั่งคิดเรื่อง ค่าเช่าค่าจ่าย ค่าซื้อนะ ใช่ไหมคะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ อันนี้มันเป็นงานอยู่ในบ้านนะ ไม่ต้องจ่ายค่าเช่า ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ถ้ามันได้น้อยเกินไปมันก็ไม่ไหวนะพี่น้องเนาะ มันก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่คิดแต่ว่าทำไปแล้วมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วมันไม่ได้อะไร มันก็ไม่น่าจะทำนะ ค่อยๆนั่งคิดว่าดีก็บ่มีหยังเฮ็ดซุมื้อมันก็บ่ไหวเดะถ้าเฮ็ดแล้วมันบ่ได้นะต่างคนต่างความคิด แต่อีฉันก็คิดแบบนี้นะคะพี่น้อง ปิดละ จบ จบแล้วก็ปิด <laughs> เดี๋ยวไปยกเก้าอี้ก่อนนะคะ ยกเก้าอี้ยกป้ายเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอก คุณหลายมันก็ซอยกูปิดร้านนะเปียงคือนอนอยู่สำบายแท้หมาน้องบุญหลายนะคะยายจ้อยชอบเอาแกลงคลิป บอกให้มันช่วยปิดร้านนะชีวิตเธอนี่ช่าง perfect นะ ช่วยยกกระดานให้หน่อยสิเนี่ยเวียกบ่มีเนี่ยซอยปิดร้านเหมือนกันนะได้เวียกในงานอย่างนี้เนาะ ปิดค่ะปิด ปิดค่ะปิด ขายไม่ได้ก็ปิด ขายได้ถึงเวลาค่อยปิด <laughs> ขายบ่ได้บ่ถึงเวลาค่อยก็ปิด <laughs> โอ้ยมันฮ้อนเนาะพี่น้องก็สว่ากันเถอะ ต้นพิทูเนีย เอาเมล็ดเล็กๆมันหว่านมันก็ขึ้นอยู่นะ มันมีเมล็ดขึ้นอยู่นะคะ ตอนอยู่เมืองนอก Yai ต้อยไม่เคยหาเม็ดมันเจอนะ ที่จะเอาหว่าน อันนี้ก็เอาเพาะไปแล้ว พอมันโดนแดดวันเดียวมันเหี่ยวเลยไม่ได้เก็บเข้าแดดตายหมดเลย อันนี้ก็ต้นแก่มากแล้วเนี่ย มีเม็ดนะเนี่ย เอาหว่านตรงนี้ให้มันขึ้น เพราะว่าพิทูเนียนี่มันปลูกได้ทั้งปีอ่ะ ถ้าดูแลดีๆ ไม่ต้องอยู่แดดมากอะนะ โอเคพี่น้องจ๋า เด็ดกิ่งที่มันตายๆออก เขาว่ากิ่งแก่ๆมันเนี่ยเอาไปชำก็ได้นะ พูดนะ เบิ้งนะเปียงพี่น้องนายายต้อยนะเปียกไปหมดน่ะ มันอบอ้าว โอเค Yai ต้อยก็จะเอาที่ล็อกลงนะคะเนี่ย ก็จะประมาณนี้เนี่ย มันเป็นโซ่คล้องไว้นะ มันเป็นโซ่คล้องไว้ กลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ มันก็จะเป็นโซ่คล้องไว้จังซี่ เก็บเก้าอี้เก็บป้ายเข้าไปแล้ว ปิดแล้ววันนี้ พรุ่งนี้ก็หยุด โอเค โอ้ ตามโทรศัพท์พี่น้อง ปิดละ ปิดประตูค่ะ ไม่ขายแล้วค่ะ รวยแล้วค่ะ โอเค ผ่านไปอีกวันนะคะ ผ่านไปอีกวัน ชีวิตเฉกเช่นฉัน เอาใส่ก่อน ตอนใหม่ๆ Yai ต้อยก็จะเก็บเครื่องกาแฟเข้าไปนะคะ ตอนนี้แบบเริ่มเคยชินแล้วก็จะไม่เก็บละ แค่เก็บล้างเอาผ้าคลุมไว้ ผ้าคลุมไว้ก็พอ เพิ่งจะเริ่มมีนานะคะ ยังไม่ใช่เมษานะคะ ไปกันหมดละ ไปกันหมดละท่านผู้ชม Goodbye for today.
โอเค That's on. Finish another day. น้องแมว น้องก็ขยันกวัก บักม่วงกระสมพี่น้องอ่ะไปแล้ว คนดูก็หายหมดแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ